สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายนะครับเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้างครับ เออวันนี้มาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ นี่ lion pink lion เอ้ยถังแถบนี้ก็มีนะครับเต็มไปหมดเลย นี่ Cow เอ้ยไม่ใช่ horse โอ้ยขึ้นมานะครับ horse ม้า อืม Cow
แม่กินเหรอ
Pink cow นี่ ควายสีชมพู นี่ก็ red cow
ตาแบ่งพ่อกับแม่ด้วยนะ
ควายสีแดง Green cow ควายสีเขียว อ่ามาดูสัตว์อื่นบ้าง Pink buffalo อ่า มันจะมีอะไรอีก อืม Lion Lion Elephant Blue elephant อืม Cow orange เฮ้ย Orange buffalo Horse Triceratops โอ้แล้วดูนะครับฝูงควายเต็มไปหมดเลย โอเคครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ